สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี หมอบิ๊กบอสทุกคนนะครับ วันนี้นะครับบิ๊กบอสมา มาใช้บริการนะครับที่ร้านโทรศัพท์นะครับ เป็นเป็นเป็นร้านตั้งแต่บิ๊กบอสสมัยตอนบิ๊กบอสยังเป็น baby เลยนะฮะร้านนี้ยังคงเดิมคงที่เลยอยู่ที่ม่วงสามสิบนะครับ ใกล้ๆกับตรงที่บิ๊กบอสเอาอินเทอร์เน็ตนะครับของที่จากซูเปอร์ฮันเดรนะฮะมา มามอบให้กับเทศบาล แต่ว่าตรงนี้จะเป็นที่หลังเทศบาลนะครับ ผมเป็นร้านชื่อร้านว่าร้านทีโฟนนะครับ บริการ นะครับ ประทับใจมากๆเลย แล้วก็เอ่อเจ้าของร้านนี่น่ารักสุดๆเลยนะครับผม เฮียปุ้มกับซอเติลนะครับ แล้วก็พนักงานก็นะครับผมดูแลดีๆมากๆเลยนะฮะแล้วก็ อ่า present นะครับผมในเรื่องของอ่าเครื่องมือ ไอ ที เนาะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ หรือบริการซิมนะครับผมลดแลกแจกแถมนะฮะต้องที่นี่เลยนะครับผมที่ทีโฟนนะครับหลังเทศบาลม่วงสามสิบนะครับใกล้ๆกับร้านป้าตุ๋ยสิริวัฒนานะครับผมเป็นร้านของป้าของหมอวิวอตเองนะครับผม เอฟ ซี นะครับท่านใดนะฮะที่ต้องการเครื่องมือนะครับผมเล่นโซเชียลนะครับทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมหรือเครื่องมือทำมาหากินในเรื่องของการอ่าเทคนิคในเรื่องของโซเชียลเนี่ยครับหรือโทรศัพท์มือถือนะครับผมมาปรึกษานะครับผมมาซื้อได้นะฮะแล้วก็มา ช้อปปิ้งได้ที่นี่เลยนะครับผม บอกเลยว่าประทับใจสุดๆเลยนะฮะที่นี่นะครับผมร้าน T-Phone นะครับผมจำแม่นๆนะฮะร้าน T-Phone นะครับ อำเภอม่วงสามสิบหลังเทศบาลนะครับผม จำให้ได้เลยหลังเทศบาลนะครับมีร้านเดียวนะครับร้าน T-Phone นะครับผมนี่เลยนี่ก็จะเป็นบรรยากาศทางร้านนะครับผม นี่
ใช้บริการนะคะ
อ่า
คุณหมอบิ๊กบอส
ครับผมเสียงหวานๆนั่นก็จะเป็นเจ้าของร้านอาซอนะครับเออซอเติลนะครับ
บอสมาใช้บริการ
ครับ
ตั้งแต่เป็นเด็ก
<laughs> ครับนี่ก็จะเป็นทางพนักงานนะครับไว้คอย service ลูกค้านะครับผมนี่ครับโอ้โห น่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมที่นะครับต้องการโทรศัพท์มือถือนะครับผมที่ไม่ตกรุ่นนะครับผมต้องที่นี่เลย In Trend อยากบอกเลยว่าเป๊ะปังจริงๆนะครับผมบิ๊กบอส confirm รับประกันครับ bye แล้วเจอกันครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ